สวัสดีชาว Whatphone TV ทุกท่านนะคะสำหรับการแกะกล่องเทปนี้มาพร้อมกับกล่องสีแดงสดใสกันเชียวกับ Wiko rainbow JAM สมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่แต่ราคาเบาๆชวนให้เป็นเจ้าของเพียง 3,490 บาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ และสำหรับสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ก็ประกอบไปด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ 5.0 นิ้วความละเอียดระดับ HD รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย 3G มี CPU Quad-core 1.3 GHz พร้อมกับ RAM 1 GB กล้องถ่ายภาพ 8 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าเซลฟี่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ มี ROM หรือหน่วยความจำภายใน 16 GB และ RAM 1 GB ค่ะ ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 5.1 Lollipop และยังรองรับการใช้งาน 2 ซิมการ์ดและยังเพิ่ม micro SD card ได้อีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่าค่ะ พอแกะตัวเครื่องออกมานะคะ ก็จะพบกับ อย่างแรกเลยค่ะ ตัวเครื่องของ Wiko rainbow JAM โดยเครื่องแกะกล่องนี้ก็จะเป็นตัวสีดำนะคะ มีลวดลายพวกเหมือนฝาหนังอยู่บนตัวเครื่องด้วย แกะออกมาตรงนี้ก็จะพบกับคู่มือการใช้งาน ส่วนในกล่องตรงนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หูฟังมาตรฐานค่ะ สาย Micro USB ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จไฟบ้านนะคะ ส่วนใต้กล่องตรงนี้ก็มีฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยค่ะ ตรงรุ่นเลย สำหรับ Wiko rainbow JAM เนี่ยก็มีขนาดเหมาะมือดีนะคะ โดยด้านหน้าตัวเครื่องก็จะมีหน้าจอขนาด 5 นิ้วความละเอียดระดับ HD ส่วนเหนือหน้าจอก็จะมีกล้องเซลฟี่ 5 ล้านพิกเซล มีลำโพงสนทนา มีเซ็นเซอร์วัดแสงและวัดระยะ ส่วนทางด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ ก็ประกอบไปด้วยปุ่ม volume ไว้เร่งเสียงไว้ลดเสียง ปุ่ม power ล็อกหน้าจอแล้วก็เปิดปิดตัวเครื่อง ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมองยากนิดนึงนะตัวเครื่องสีดำก็จะเป็นร่องสำหรับแกะฝาหลังค่ะ ย้ายมาดูด้านบน ก็จะมีเพียงช่องหูฟังมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตรเพียงอย่างเดียวค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพอร์ต Micro USB 2.0 ไว้สำหรับถ่ายโอนข้อมูลผ่านสาย Micro USB แล้วก็ไว้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วว่าตัวฝาหลังมีการพิมพ์ลายให้ดูคล้ายหนังด้วย ส่วนบริเวณมุมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกล้องถ่ายภาพตัวหลัก8ล้านพิกเซลพร้อมไฟแฟลชค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็เป็นคือลำโพงมัลติมีเดีย ส่วนใต้ฝาหลังนี้นะคะ ก็มีแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนความจุ 2,000 มิลลิแอมป์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดช่อง 1 ส่วนนี้เป็นช่องซิม 2 และช่องใส่ micro SD card ที่เพิ่มได้สูงสุดถึง 64 กิกะไบต์ แต่ถ้าเป็นช่องซิม 2 กับช่อง micro SD ต้องถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ออกก่อนใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณกันนะคะ ที่ติดตามชมคลิปการแกะกล่อง Wiko Rainbow Jam กันมานะคะ และก็อย่าลืมเลยค่ะ กด Subscribe Whatphone TV กันได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์เสนอแนะต่างๆ หรืออยากให้รีวิว อยากให้แกะกล่องรุ่นใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างคลิปเลยค่ะ เพราะว่า Whatphone TV ไม่อยากให้คุณพลาดมือถือรุ่นใหม่ๆ และทุกเทรนด์ใหม่ในแวดวง IT ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ